ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ Channel รีวิวพระนะครับนะพระที่ทุกท่านรอคอยนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับเมื่อวานนี้ ผมเดินทางไปรับเองที่วัดเลย นะครับไปกราบหลวงพ่อเงินเตชะธัมโมวัดบ้านอ้ออำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมานะครับรุ่นนี้จัดสร้างน้อยหนึ่งร้อยหกสิบแปดลังนะครับสร้างวัดจัดสร้างเองนะครับปลุกเสกสามวาระ นะครับวาระที่หนึ่งหลวงปู่เวิร์นปลุกเสกวาระที่สองหลวงปู่ศิลาปลุกเสกวาระที่สามหลวงพ่อเงินท่านปลุกเสกนะครับตอนนี้รายการลุ้นอยู่ตรงหน้าทุกท่านนี้ผมมีสองลังยอดจองเต็มหมดทั้งสองลังนะครับส่วนรายการที่เหลือนะครับที่ยังไม่มีเจ้าของจับจองก็จะมีรายการแจกทานนะครับเนี่ยผมได้มาห้าองค์รายการแจกทานและรายการ แถมยกลังนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอารายการแถมยกลังขึ้นมาให้ดูนะครับ ลักษณะก็จะเป็นกล่องสีแดงคล้ายๆกันนะนี่ แต่ว่าเขาจะมีติดสติกเกอร์ว่าแถมยกลังนะนี่คือแถมยกลัง อันนี้คือแจกทานนะแจกทานไม่มีติดสติกเกอร์อะไรนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแถมยกลังกันก่อนแล้วกันนะครับนี่ นี่คือแถมยกลังนะฮะ นี่นะครับ แถมยกลังนะครับ ฮึบโอ้โห เขาเรียกว่า ลายเสือไหมฮะเนื้อลายเสือครับ สวยมาก นี่คือปิดตาจินดามณีรุ่นแรกนะครับจับตาให้ดีนะครับพระเกจิอาจารย์ชื่อดีนามมงคลนามว่าหลวงพ่อเงินครับนี่ฮะ ชื่อนี้โด่งดังมาแล้วสองรูปนะครับคือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานและหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับจับตาให้ดีครับนะ หลวงพ่อเงินเตชะธัมโมท่านมีเมตตาสูงมากครับผมเข้าไปกราบท่านเมื่อวานนี้ นะครับนี่ จับตาให้ดีครับชั่วโมงนี้ โอ้ถ้าเป็นของหลวงปู่ศิลาเนี่ยปัจจุบันองค์ละหกหมื่นนะครับท่านไหนได้ไปก็เก็บไว้ให้ดีครับอ่าเดี๋ยวผมดูอ๋อนี่นี่เลขอยู่ข้างล่าง นี่นะฮะเลขสองสามเห็นไหม นี่เลขอยู่ตรงขอบองค์พระนะครับนี่นี่นี่นะ สวยมากเลยดู แถมยกลังนะครับ เนื้อลายเสือแบบนี้เลยนะครับ สวยมากอ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาต เก็บเข้ากล่องไว้สักครู่นะผมว่าสวยมากเลยนะผมอยากจะเก็บไว้เลี่ยมด้วยนะครับ นะฮะเนี่ยสวยมาก อ่าดูอีกสักองค์นะครับ นี่นะฮะแถมยกลังนะโอ้โห ลายเสือฮะเลขอะไรครับ เลขสองเก้าฮะโอ้โหดูครับ สวยไหมฮะ เลขสองเก้าครับดูฮะ สวยมาก ปิดตาจินดามณีครับ หลวงพ่อเงินนั่งปรกปลุกเสกเป็นชั่วโมงครับเมื่อวานนี้นะ โอ้โหสวยจริงๆครับแล้วก็คือรุ่นแรกด้วยครับ อนาคตท่านคงต้องพลิกแผ่นดินตามหากันอย่างแน่นอนครับนะชั่วโมงนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต เก็บนะครับนะเดี๋ยวค่อยมาแจ้งราคากันท่านไหนสนใจองค์ไหนนะครับ หมายปององค์ไหนก็ท่านก็นะนำปากกามาจดมาติ๊กไว้ก่อนนะ องค์นี้แหละตูมตามผมชอบนะท่านก็นะนำปากกามาจดมาติ๊กเอาไว้นะครับทีนี้นะครับ มาดู รายการ แจกทานกันบ้างนะ แจกทานดูซิเป็นเนื้ออะไร โอ้โห นะมีหมึกเจิมนะ เจิมหมึกแดงนะฮะ เนี่ยแจกทานอย่างสวยลูกค้าดู นี่คือแจกทานนะ ผมรับกับมือหลวงพ่อเลยนะตอกแจกเห็นนะ องค์นี้เลขสามศูนย์สองครับนี่แจกทานเพื่อตอกแจกนี้นะ ผมรับกับมือหลวงพ่อเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะ ที่ผมถ่ายคลิปไปดูให้ท่านชมนะครับ สวยมากนะครับ รุ่นแรกอย่างไรก็คือรุ่นแรกนะจ๊ะ ไม่ใช่รุ่นสองรุ่นสามแต่อย่างใดนะครับ รุ่นแรกนะครับอย่างไรก็คือรุ่นแรกนะครับ ชัดเจนแน่นอนวัดสร้างเองด้วยนะครับ ไม่มีนายทุนหรือว่าผู้อื่นผู้ใดมาแอบอ้างจัดสร้างอย่างแน่นอนนะผมสอบถามหลวงพ่อแล้วเมื่อวานนี้ นะครับนี่นะ โอ้เจอหมึกแดงครับ รายการแจกทานเจอหมึกแดงครับ เนี่ย สวยมากนะครับ นี่เลยนะครับ เอามาให้ท่านชมนะครับ นี่นะครับ รายการแจกทานครับ นี่ นี่เลขอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โหเลขสี่สามสองหรือว่าสองสามสี่นั่นเองค่ะดู นี่ใครได้ไปก็เอาไปเลี่ยมเก็บไว้ให้ดีครับ ปิดตาจินดามณีพิมพ์นิยมและยังเป็นของหลวงพ่อเงิน และยังเป็นรุ่นแรกอีกด้วยนะครับนี่ ใครได้ไปก็เอาไปเก็บเลี่ยมไว้ให้ดีนะครับ อนาคตก็คงต้องพลิกแผ่นดินหากันแล้วครับ เลขสี่สามสองหรือว่าสองสามสี่นะครับอ่ะ ขออนุญาตเก็บนะครับท่านไหนสนใจเลขอะไร องค์ไหนหมายปองไว้แบบไหนอย่างไรก็ เดี๋ยวค่อยมาคุยกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาต แกะให้ท่านชมทุกองค์ก่อนนะครับให้ครบทุกองค์ก่อน นะฮะ โอ้โหองค์นี้ เจอหมึกแดงทุกองค์เลยนะครับรายการแจกทานนะ ท่านรู้ไหมว่าหนึ่งร้อยหกสิบแปดลังนะครับ ที่ปลุกเสกเมื่อวานนี้คนจับจองหมด หมดเกลี้ยงวัดนะครับนะ หมดเกลี้ยงวัดเลยด้วยบารมีหลวงพ่อเงินครับคนมารอรับเต็มเลยอยู่หน้าวัด นะครับ อันนี้เลขอะไรเนี่ย เลขสองหนึ่งสองครับหามเงินหามทองครับ สองหามหนึ่งครับ นี่ ตาจินดามณีหลังรูปเหมือนหลวงพ่อเงินครับ นี่อ่ะโอเคนะครับ นะครับ อ่า ฮึบนะครับ นี่เลยนะครับ อ่านะครับ ให้ท่านเลือกเอาเลยนะครับท่านชอบองค์ไหนท่านเลือกเอาเลยนะครับ องค์นี้เลข ห้าสี่ห้าครับโอ้โหหามเงินหามทองอีกแล้ว ตกใจหมดนึกว่าตองห้านะครับ ห้าสี่ห้านะองค์นี้นะครับ สวยมากนะครับ อ่ะท่านเล็งเอาไว้นะครับท่านชอบองค์ไหนอย่างไรนะครับ อีกหนึ่งองค์สุดท้ายอันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าเนื้อ เหลืองๆเนื้อผงขมิ้นหรือเปล่านะหรือว่าว่านดอกทองนะหอม หอมมากนะครับมวลสารจากอินเดียจากพุทธคยานะหลวงพ่อท่านไปอินเดียมานะครับ ท่านเก็บไว้ให้ดีนะ มวลสารเนี่ย ผมถามหลวงพ่อที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเงินนะผู้ช่วยเจ้าวาดเมื่อวานท่านบอกว่า เป็นผงธูปจากพุทธคยาก็เอามานะครับ แล้วก็เป็นดินจาก อะไรนะเขาคิชกูฏที่อินเดียนะครับเป็นกุฏิพุทธเจ้าครับอยู่ที่อินเดียนะ ดินจากกุฏิพระพุทธเจ้าครับท่านเก็บให้ดีครับนะไม่มีอะไรมวลสารอะไรจะศักดิ์สิทธิ์เท่านี้ครับผมบอกไว้ก่อนนะครับเพราะหลวงพ่อเงินท่านไปอินเดียมาและท่านสร้างโรงพยาบาลที่อินเดีย โรงพยาบาลภูมิปาโลท่านยังบอกผมให้ยังบอกผมให้มาบอกบุญทุกท่านนะครับนะท่านสร้างโรงพยาบาลที่อินเดียนะแล้วก็สร้างวัดที่อินเดียด้วยนะครับซึ่งเป็นวัดสาขาของวัดบ้านอ้อนะครับ นี่นะ บารมีหลวงพ่อเงินที่ต่างชาติเริ่มรู้จักกันแล้วนะฮะ โด่งดังในต่างชาตินะหลวงพ่อเงิน นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้ชาวบ้านศรัทธามากหลวงพ่อเงินท่านเป็นพระที่เมตตานะครับ อุปถัมภ์วัดอุปถัมภ์โรงเรียนนะท่านชอบอุปถัมภ์โรงเรียนท่านอยากให้เด็กๆมีการศึกษา ท่านบอกว่าอย่างนั้น นะ ถ้าเป็นเด็กนักเรียนนี่ขาดแคลนเรื่องการเรียนเนี่ยบอกท่านได้เลยนะครับเลขสี่หนึ่งสองเนี่ย ชัดไหมเอ่ย ชัดอยู่เนาะ นี่นะครับ เนี่ย สวยนะครับ นี่นะครับอ่ะโอเคนะครับ ให้ชมกัน พอหอมปากหอมคอนะเพียงเท่านี้ เดี๋ยวค่อยมา อัดคลิปให้ชมอีกสักสักสักรอบนะครับ นะดูกันเท่านี้ก่อนนะครับทีนี้นะขออนุญาตตัดลังเลยแล้วกันนะครับ ตัดลังเพื่อที่จะ พระนะครับรายการลุ้น ให้ทุกท่านชมนะครับ ขออนุญาตตัดลังเลยนะครับ นี่นะครับ ตัดลังเลยนะครับอ่านี่นะครับ นี่นะครับนี่คือใบรายการนะครับเห็นไหมก็จะมี นะหลวงปู่ศิลานะครับปลุกเสกแล้วก็หลวงปู่เวิร์น นะครับเห็นไหม เนี่ยการันตีตะกรุดทองคำในลังเก้าองค์ นะครับลุ้นปิดทองคำแท้ ลุ้นพิมพ์หลังแบบลุ้นผงคุกรักลุ้นลงรักปิดทองสร้างหนึ่งร้อยหกสิบแปดลังนะครับ ปิดตาจินดามณีรุ่นแรกนะครับได้ลุ้นเนื้อถึงเก้าสิบรายการนะได้ลุ้นเนื้อถึงเก้าสิบรายการนะครับนี่นะ อ่าอ่านี่เขาเขา รายการ เขาเรียกว่ารายการการันตีนะเขาจะ ติดสติกเกอร์มาแบบนี้นะครับ สติกเกอร์มาแบบนี้นะครับ นี่นะเดี๋ยวขออนุญาตแกะสติกเกอร์ออกก่อนนะฮะ ทางวัดเขา ติดสติกเกอร์มานะครับ นะ เขาอยากให้เรามั่นใจนะการันตีว่า ว่ามีตะกรุดทองคำมาแน่นอนนะก็ก็เลย ติดสติกเกอร์มาแบบนี้นะ แต่เราก็ต้องมาแกะ <laughs> เพื่อ บางคนเนี่ยเขาแกะประมูลนะเขาไม่ได้มาสนใจเรื่องแบบนี้ใช่ไหมล่ะแต่ของผมเนี่ยต้องต้องเป็นรายการลุ้นนะฮะต้องต้องลุ้น ให้ทุกท่านได้ลุ้นกันนะผมก็ต้องมาแกะออกนะครับ มาแกะนะ แกะยากแกะไปแกะมาก็กลัวจะแกะโดนซีลเขาอีกนะมันปัญหาค่อนข้างเยอะ โดนซีลฉีกขาดก็มีปัญหาอีกนะครับ ค่อยๆแกะกัน นี่นะครับ สติกเกอร์เขาก็ค่อนข้างเหนียวนะสติกเกอร์ก็ใช้อย่างดีเลยนะเนี่ยอ่าเนี่ยค่อนข้างเหนียวเลย นะครับ แล้วก็ติดเยอะซะด้วย <laughs> นะครับ จำเป็นต้องแกะให้ท่านดูนะ แกะให้ดูที่หน้ากล้องเลยนะครับให้ทุกท่านเห็นแล้วก็สังเกตการ นะในการกระทำของผมนะว่าชัดเจนไหมโปร่งใสไหมท่านชื่นชอบไหมแบบนี้ นะถ้าท่านอยากเจอคนจริงใจก็มีแถวนี้นะ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้มีครับนี่ คนจริงใจก็กำลังแกะพระให้ท่านชมนี่นะฮะ เน้นชัดเจนเน้นโปร่งใสครับ ตรวจสอบได้นะด้วยสายตาทุกท่านนะ สมาชิกที่ติดตาม YouTube ผม สี่หมื่น กว่าท่านนะครับเห็นพร้อมกันว่าผมทำอะไรอยู่ตอนนี้นะ เห็นความชัดเจนนะที่ผม พยายาม ให้ท่านเห็นเป็นมาตรฐานเดียวกันนะไม่มีสองมาตรฐานแต่อย่างใดนะ ผมปฏิบัติทุกท่านทุกคนเท่าเทียมกันหมดนะครับ นี่นะครับตัวนี้แกะยากนิดนึงนะ เหนียวมากเลยกาวเหนียวโอ้โหนะครับ กาวเหนียวมาก ผมกลัวจะโดนถุงซีลจริงๆนะ กลัวมาก กาวค่อนข้างเหนียวนะครับโอ้โห กาวเขาสุดยอดเลย กาวสุดยอดมาก ใช้กาวยี่ห้ออะไร <laughs> ใช้กาวยี่ห้ออะไร กาวเหนียวดีจริงๆเลยฮะ ยอดเลยฮะอ่าโอเค อ่ะ โอเคแกะกัน พอคร่าวๆอ่ะโอเค พอได้ลุ้นกันแซ่บๆมันๆนะครับ พอได้ลุ้นกันมันๆ นะกาวเหนียวจริงๆนะเนี่ย ดูแกะยากมาก ผมก็ตั้งใจจริงนะผมพยายามจริงๆนะเนี่ย <laughs> หลายท่านถ้าจะเห็นความพยายามของผมนะ พยายามมากเลยนะครับ พยายามจะให้ดีที่สุด นะให้ไร้คำครหาที่สุดนะครับ ทำอะไรก็ได้ให้ดูดีที่สุดนะครับ ให้ไร้คำครหาครับ ให้มันชัดเจนให้มันโปร่งใส นะนะครับอ่ะโอเคนะครับขออนุญาตนะครับทำการพระเนื้อเลยนะครับรายการลุ้นเนื้อหนึ่งร้อยลุ้นอยู่ตรงหน้าทุกท่านนี้นะมีทั้งหมดสองลังยอดจองก็เต็มหมดทั้งสองลังนะครับด้วยบารมีหลวงพ่อเงินชั่วโมงนี้นะครับแรงเกินต้านนะฮะต้องว่าอย่างนั้นแรงเกินต้านนะครับอ่ะโอเคนะครับ ขออนุญาตพระ พระเบาๆนะเพราะว่าเป็นพระผงนะต้องใช้ความ อ่อนโยนความปราณีตนะฮะไม่เช่นนั้นแล้ว องค์พระอาจจะได้รับความเสียหายนะครับผมก็ จะทำการห่อแพ็คให้อย่างดีนะครับเพื่อที่ว่าพระของท่านนะครับ ไปถึงทุกท่านก็จะถึงท่านโดยสวัสดิภาพนะครับไม่แตกหักไม่อะไรอย่างไร นะครับให้องค์พระนะครับ ไปถึงท่านให้ได้คุ้มครองป้องกันภัยทุกท่านให้มีเมตตามหานิยมนะครับ มีเงินมีทองนะเหมือนดังชื่อหลวงพ่อเงินนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปแปะหมายเลขลุ้น number หนึ่งถึงหนึ่งร้อยแล้วก็เดี๋ยวเอาลังที่สองมาแกะคละเนื้อให้ชมกันครับผมได้ทำการแปะหมายเลขลุ้น number นะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือลังที่หนึ่งนะครับนะ อ่ะนะครับท่านไหนที่ เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับผมก็จะหยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำการ หยิบสุ่มส่งให้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับในการ จะส่งวัตถุมงคลนะครับขณะนี้เวลา เที่ยงนะเที่ยงตรงนะวันนี้วันที่ สิบกันยายนนะครับไม่เกิน อ่าสิบสามกันยายนนะทุกท่านต้องได้ รับพัสดุนะวันนี้ส่งไปสองรุ่นนะครับก็จะมี มีดหมอปลาฉลามหลวงปู่ศิลาก็ส่งวันนี้ แล้วก็ พระปิดตาจินดามณีหลวงพ่อเงิน ก็ส่งวันนี้นะครับท่านไหนที่ สั่งจองไว้นะครับสำหรับท่านไหนที่ สั่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม รบกวนนะครับให้ท่าน เปิดเสียงมือถือเอาไว้นะแล้วก็ พกโทรศัพท์ติดตัวหน่อยนะเพราะว่าไปรษณีย์ นะครับเวลาเขาไปส่ง เขาต้องโทรหาเรานะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไม่ได้รับสายเขานะ เขาก็จะ ไม่ได้นำพัสดุไปส่งนะแล้วเมื่อ มันเกินเวลา นะสามวันสี่วัน พัสดุก็จะตีกลับมา แล้วท่านก็จะพลาดไม่ได้รับพัสดุก็มีลูกค้าของผมหลายท่าน ที่ อ่าไม่ได้พกมือถือนะเขาบอกว่ามือถือนะ ชื่อก็บอกว่ามือถือห้ามวางครับมือต้องถืออยู่ตลอดนะ <laughs> นะ มือถือครับผมนะชื่อก็บอกว่ามือถือครับทุกท่านครับนะท่านห้ามวางนะท่านต้องถืออยู่ตลอดนะครับนะเพราะนั้นแล้วนะอยากให้ท่านถือไว้ พกโทรศัพท์ไว้ติดตัวหน่อยนะท่านก็จะได้ เพราะว่าท่านสั่งของนะสั่งเก็บเงินปลายทาง ท่านก็ต้องรับสายนะครับเพื่อที่จะได้ รับของกับไปรษณีย์นะครับฝากไว้นะครับ หนึ่งเรื่องนะครับก็คือเรื่องรับสายไปรษณีย์หน่อยนะครับนะเปิดเสียงมือถือด้วยนะครับนะอ่ะทีนี้นะครับมาดูรายการที่ยังเหลือนะก็คือรายการแถมยกลัง และรายการแจกทานครับผม แถมยกลังก่อนแล้วกันนะเป็นเนื้อก้นครกตะกรุดเงินหนึ่งองค์และก้นครกอีกหนึ่งองค์นะผมมีสองลัง ก็จะมีอยู่สี่องค์ นี่นะครับเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาให้ดูทีละองค์ก่อนนะครับ นี่นะองค์แรกเลย สวยๆครับ เนื้อก้นครกครับมีทั้งขาวทั้งเหลืองทั้งดำนะครับ นี่ด้านหลังก็เป็นหน้าหลวงพ่อเงินแบบนี้ สวยๆลูกค้าดู ปิดตาจินดามณีครับ นี่เหมือนหลวงปู่ศิลาเลยนะ อันนี้เลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ ต่อโค้ดเป็นชื่ออ่าฉายาหลวงพ่อนะ ต่อเต่าชอช้างเนี่ยเตชะธัมโมนะ นี่คือโค้ดนะครับ ตอช อย่อมาจากเตชะธัมโมครับนี่ นี่เลยนะครับ สวยๆครับรายการแถมยกลังครับอ่าเป็นเนื้อก้นครกนะครับ นะครับ เปิดไว้ที่องค์ละห้าร้อยบาทอ่ะนะครับ ท่านไหนรับแจ้งมานะครับองค์ละห้าร้อยบาทนะครับ อ่าท่านไหนรับแจ้งมานะครับองค์นี้เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ องค์ถัดไปนะครับ องค์ถัดไปเป็นองค์นี้เลยนะครับนี่ นี่เลยครับสวยๆนะ นะครับโอ้องค์นี้สวยมากเลย องค์นี้ค่อนข้างสวยมากเลยนะเนี่ย สีตัดกันนี้มากสวยมาก ต่อโค้ดต่อชอย่อมาจากเตชะธัมโมเลขซาวนะครับ เลขยี่สิบนะครับก็เปิดเอาไว้ที่ ห้าร้อยบาทนะครับสวยๆนะท่านไหนชอบองค์นี้ก็จัดไปนะครับนะ ห้าร้อยบาทครับจัดไป รายการแถมยกลังมาอู้มาดูองค์นี้ องค์นี้หน้าดำเลยฮะดู เนี่ยอันนี้สวยเหมือนกันนี่หน้าดำเลยนะ บางคนชอบนะเนี่ยนะ คือหน้าดำตัดมาเลย เลขสองเก้าด้วยลงท้ายเลขเก้าด้วยนะครับ สวยมากอุ้ยนี่หน้าหลวงพ่อชัดเลยแจ๋วเลย เห็นยันตาเลย สวยมากหน้าหลวงพ่อสวยเลยฮะเนี่ย เก็บไว้ให้ดีนะครับท่านไหนได้ไปต่อโค้ดตอชอย่อมาจากเตชะธัมโมครับ องค์นี้ก็เปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามานะครับสำหรับองค์นี้นะ นะครับอีกหนึ่งองค์สุดท้ายองค์นี้โอ้โห ผมว่า น่าจะเป็นองค์ที่ใครหลายคนหมายปองนะ องค์นี้ นะเป็นก้นคกที่ ที่เนื้อผงใบลานเยอะกว่าเขาเลยนะติดใบลานเยอะมากเนื้อดำ นะ เลขสองสามด้วยฮะ ต่อโค้ดตอชอย่อมาจากเตชะธัมโมนะฮะ องค์นี้สวยมากลูกค้า องค์นี้ผมเสียดาย <laughs> สวย <laughs> นะ องค์นี้ผมชอบมากเลยนะ ดู ดูฮะโอ้ย ต่อโค้ดตอชอ องค์นี้ผมชอบมากเลยนะเนี่ย สวยจริงๆองค์สีดำเนี่ยนะฮะ ดูฮะ เงาวิ่งเลยนะครับก็เปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทเช่นกันนะครับท่านไหนรับก็ แจ้งเข้ามานะครับสำหรับ องค์นี้นะครับ อ่ะนะครับทีนี้ มาดูรายการแจกทานนะครับรายการแจกทานนะครับ มีทั้งหมด ห้าองค์นะเริ่มจากองค์แรกกันก่อนนะครับองค์แรกองค์นี้เลย นี่คือรายการแจกทานครับผม อ่านี่สวยๆนะครับ นี่ครับ รายการแจกทานครับเนี่ย เจอหมึกแดงครับ ตอกแจกตอกตอชอ เลขสี่สามสองหรือว่าสองสามสี่ครับเรียงสลับนะ นะ เดี๋ยวผมดูรายการก่อนนะว่าเขาเป็นเนื้ออะไร ตามใบรายการเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็น เนื้อ เทียนชัยหรือเปล่านะ ออกเหลืองๆนะครับ นะ คิดว่าน่าจะเป็นเนื้อเทียนชัยนะฮะ ออกเหลืองๆหรือว่าเป็นผงไม้เสน่ห์จันทร์ นะคิดว่าเป็นเนื้อเทียนชัยนะครับ เกสรผงไม้มงคล ผงธูปนะตามใบรายการก็จะมานี้เดี๋ยวท่านดูใบรายการด้วยกัน นะครับ เนื้อสีเหลืองนี่ผมคิดว่าเป็นเนื้อเทียนชัยนะครับทุกท่านลองลองพิจารณาด้วยกันนะ เนื้อนิลเนื้อแร่เนื้อไม้มงคลเนื้อว่านเนื้อผงธูปไม้เสน่ห์จันแดงนะครับใบลาน นะคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อเทียนชัย นะผมคาดการไว้อย่างนั้น นะครับท่านไหนจะรับครับผม แจ้งเข้ามาเลยนะครับนี่คือรายการแจกทานครับ เนื้อสีเหลืองแบบนี้เลขสี่สามสองหรือว่าสองสามสี่ เจิมหมึกแดงนะครับรับกับมือหลวงพ่อผมรับกับมือหลวงพ่อเลยเมื่อวานนี้ ท่านไหนได้ดูคลิปผมบ้างนะผมรับเองจากมือหลวงพ่อครับเอาไปที่แจกทานนะครับเอาไปที่องค์ละ สามร้อยบาทปิดมา สามร้อยบาทปิดไป อ่ะนะครับขออนุญาตผ่านองค์นี้นะครับ องค์ถัดไปนะครับนี่เลย นี่เลยครับ อ่าสวยๆงามๆตูมตามการันตีครับ สวยมากนะครับรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกอย่างไรก็คือรุ่นแรกครับเลขสี่หนึ่งสองตอกแจกตอกตอชอครับ ย่อมาจากเตชะธัมโม สวยงามนะครับ รับไปที่สามร้อยบาทท่านไหนรับปิดเข้ามาครับ อ่าโอเคนะครับขออนุญาตไปไวนิดนึงนะนะครับ องค์ถัดไปนะครับ นี่เลย นะครับนี่นะครับ สวยไหมถามใจเธอดูครับผิวนี่เนียนกริบเลย นะผิวเนียนมากผิวสวยมากเลย นะครับปั๊มออกมาได้สวยมาก ตอกแจกตอกตอชอองค์นี้เลขหามเงินหามทอง ห้าสี่ห้าตอนแรกผมตกใจหมดเปิดขึ้นมานึกว่าเลขตองห้านะ องค์นี้เลขห้าสี่ห้า สามร้อยบาทท่านไหนรับปิดเข้ามาครับ อ่าโอเคนะครับท่านไหนรับแจ้งเข้ามาเลยนะแคปแล้วก็แจ้งเข้ามาทางไลน์หรือท่านจะโทรมาก็ได้นะ มาดูองค์ที่สี่ครับนี่ดูหน้าให้ท่านพิจารณานะครับ เจอหมึกแดงนะครับแจกทานนะ นี่ท่านพิจารณาเอานะครับ นี่นะครับ สวยมาก เลขสองหนึ่งสองครับตอกแจกตอกตอชอ รับไปที่สามร้อยบาทครับ อ่าสามร้อยบาทปิดเข้ามานะครับ อ่านะครับองค์สุดท้ายครับผมองค์ที่ห้านะครับนี่ เจอหมึกแดงองค์นี้หมึกแดงหนามากเลยนะครับ ดูนะ ดูความสวยนะครับท่านพิจารณาเอานะครับ พิจารณาเอาตามที่ท่านชอบเลยนะครับ ท่านชอบองค์ไหนท่านก็เลือกเอา องค์ละสามร้อยบาทอันนี้องค์นี้เลขสามศูนย์สองเอาไปที่สามร้อยบาทจ้า อ่านี่นะครับสามร้อยครับสามร้อยนะสามร้อยพี่ว่าอย่างไรนะครับอ่า แจกทานนะครับผมรับกับมือหลวงพ่อเองเลยนะเมื่อวานนี้ นะครับอ่าโอเคนะท่านไหนจะรับอย่างไรก็แจ้งเข้ามานะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ